สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสำรวจแก่นสำคัญจากคำสอนที่เรียกว่าทรงพลังชุดหนึ่งเลยก็ว่าได้
ค่ะ ที่รู้จักกันในชื่ออับราฮัมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ถ่ายทอดผ่านเอสเธอร์และเจอรี่ฮิกส์ในหนังสือ Ask and It is Given
อืม
เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะกลั่นเอาหัวใจสำคัญเลยนะครับว่าด้วยเรื่องการสร้างสิ่งที่เราปรารถนาในชีวิต
ค่ะ การดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา
ครับผมอะไรคือกลไกจริง ๆ เบื้องหลังเรื่องนี้กันแน่ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีเราขออะไรไปเนี่ยดูเหมือนจะได้ผล แต่บางที เอ๊ะทำไมมันไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลย คำสอนนี้อาจจะให้มุมมองที่แบบว่าพลิกความเข้าใจเดิมๆของเราไปเลยก็ได้ค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
พื้นฐานสำคัญเลยที่คำสอนนี้ย้ำมาก ๆ คือเราทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนสถานีส่งรับพลังงาน
ค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สั่นสะเทือนหรือ vibrational beings
อ่าฮะ ลองนึกภาพเหมือนเราจูนคลื่นวิทยุตลอดเวลาแบบนั้นเลยไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ และเราก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังงานที่ใหญ่กว่า ที่เป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง
พลังงานต้นกำเนิด
ค่ะ แนวคิดนี้บอกว่าธรรมชาติพื้นฐานจริง ๆ ของจักรวาลของชีวิตเนี่ยคือความสุขสมบูรณ์หรือ well-being แล้วก็อิสรภาพ
เหมือนมีกระแสธารดีๆ ไหลอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ มีกระแสธารแห่งความสุขสมบูรณ์ไหลเวียนอยู่เสมอเลย
ทีนี้กฎที่ควบคุมเรื่องพวกนี้ทั้งหมด ที่คำสอนนี้พูดถึงเยอะมาก ก็คือกฎแห่งแรงดึงดูดถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ law of attraction อันนี้คือกฎที่ทรงพลังที่สุดเลยนะคะ
หลักการมันคือยังไงนะครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
ง่ายๆเลยก็คือ สิ่งที่เหมือนกันดึงดูดกันค่ะ like attracts like คือความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยมันมีแรงสั่นสะเทือน หรือว่ามีความถี่เฉพาะตัวของมันอยู่
อ๋อครับ
แล้วมันก็จะไปดึงดูดสิ่งที่สั่นสะเทือนตรงกัน สอดคล้องกันเข้ามาในประสบการณ์ชีวิตเรา
ไม่ว่าเราจะอยากได้สิ่งนั้นหรือไม่ก็ตาม
กันเข้ามา
แปลว่าสิ่งที่เราให้ความสนใจ คือสิ่งที่เรากำลังเชื้อเชิญเข้ามาในชีวิตเรานั่นเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
แล้วทีนี้คำถามคือ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่า เรากำลังจูนคลื่นไปที่ไหนกำลังส่งสัญญาณอะไรออกไป
นี่แหละค่ะ คือจุดที่แบบว่าว้าวมากๆเลยสำหรับคำสอนนี้คำตอบมันอยู่ที่ความรู้สึกของเรานี้เองค่ะ อารมณ์ของเรา
ความรู้สึกไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเหรอครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ อารมณ์เนี่ยเป็นเหมือนระบบนำทางที่แม่นยำที่สุดเลย มันบอกเราได้ทันทีณวินาทีนั้นเลย ว่าเรากำลังสอดคล้องหรือ alignment กับความปรารถนาที่แท้จริงของเรา กับพลังงานต้นกำเนิด หรือว่าเรากำลังมีแรงต้าน resistance อยู่
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ เรื่องสอดคล้องกับแรงต้าน
ได้ค่ะ คือเวลารู้สึกดี สังเกตไหมคะ มีความสุข สนุกสนาน รู้สึกรัก ซาบซึ้ง ขอบคุณอะไรแบบเนี้ย
ครับ รู้สึกดี
นั่นคือสัญญาณว่าเรากำลังจูนคลื่นตรงเป๊ะกับสิ่งดีๆ ที่เราต้องการ พลังงานต้นกำเนิด หรือก็คือเรากำลังอนุญาต หรือเปิดประตูรับสิ่งนั้นอยู่
อ่าฮะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี หงุดหงิด กังวล กลัว ท้อแท้ คับข้องใจ
ครับ อารมณ์ลบๆทั้งหลาย
ใช่ค่ะ นั่นคือสัญญาณเตือนเลยว่าความคิดหรือจุดสนใจของเราตอนนั้นเนี่ยกำลังสร้างแรงต้านทานบางอย่าง ต่อกระแสธารแห่งความสุขสมบูรณ์ที่จริง ๆ มันไหลอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือความรู้สึกเป็นตัวบอกสถานะการจูนคลื่นของเรานี่เอง
แม่นยำที่สุดเลยค่ะ ดังนั้นการใส่ใจกับความรู้สึกตัวเอง แล้วพยายามเลือกความคิดที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แม้จะแค่นิดเดียวก็ตาม มันสำคัญมาก
ไม่ใช่เพื่อโลกสวย แต่เพื่อปรับจูนคลื่นของเราให้ถูกต้อง
ๆ ใช่ค่ะ เพื่อให้เราอยู่ในสถานะที่อนุญาตให้สิ่งดีๆ เข้ามาได้
โอเคครับ ชัดเจนเลย งั้นมาถึงกระบวนการสร้างหรือที่เรียกว่าการสร้างสรรค์อย่างจงใจบ้างครับ เห็นว่ามี 3 ขั้นตอน
ค่ะ ง่ายๆเลยมีแค่ 3 ขั้นตอนจริง ๆ ขั้นแรกคือการขอหรือ you ask อันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ
เกิดขึ้นเองยังไงครับ
คือเวลาเราใช้ชีวิตเจอประสบการณ์ต่างๆ เจอความแตกต่างหลากหลายเนี่ย ความปรารถนาใหม่ๆ มันจะผุดขึ้นมาในใจเราเอง เราอาจจะไม่ต้องตั้งใจพูดว่าฉันขอก็ได้ แค่การที่เราตระหนักว่าอยากได้อะไรหรือไม่อยากได้อะไร นั่นก็คือการส่งคำขอออกไปแล้วค่ะ
อ๋อ การรับรู้ถึงความต้องการก็คือการขอแล้ว
ใช่ค่ะ จักรวาลรับรู้ได้จากการสั่นสะเทือนของเรา
โอเคครับ ขั้นแรกคือการขอ แล้วขั้นที่2ล่ะครับ
ขั้นตอนที่ 2 คือคำตอบจากจักรวาล หรือ the universe answers อันนี้สบายเลยค่ะ ไม่ใช่หน้าที่เรา
อ้าว ไม่ใช่หน้าที่เราเหรอครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ พลังงานต้นกำเนิดหรือจักรวาลเนี่ย ท่านตอบรับความปรารถนาของเราทันทีเสมอที่มันเกิดขึ้น
ทันทีเลยเหรอครับ
ทันทีค่ะ ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีการตัดสิน ทุกความปรารถนาได้รับคำตอบแล้วในรูปแบบของพลังงานหรือ vibration
ว้าว ทุกคำขอได้รับคำตอบแล้ว
ใช่ค่ะ มันรอเราอยู่แล้วในมิติของพลังงาน
งั้นปัญหามันอยู่ที่ไหนล่ะครับทำไมเราถึงยังไม่ได้สิ่งที่ขอ
นั่นนำมาสู่ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด และเป็นงานของเราโดยตรงเลย
ขั้นตอนที่ 3
คือการอนุญาตให้รับ หรือ you allow it in นี่คือสิ่งที่เรียกว่าศิลปะแห่งการอนุญาต หรือ art of allowing
ศิลปะแห่งการอนุญาต
ใช่ค่ะ มันคือการปรับคลื่นความถี่ หรือปรับความรู้สึกของเรา ให้มันสอดคล้องให้มันตรงกัน กับคลื่นความถี่ของสิ่งที่เราได้ขอไปแล้วนั่นเอง ซึ่งจักรวาลก็ตอบรับเราแล้วด้วย รออยู่แล้ว
อ๋อ จุดที่คนส่วนใหญ่ติดขัดน่าจะอยู่ตรงนี้แหละครับ คือการปรับคลื่นเราให้ตรงกับสิ่งที่ขอ
ถูกต้องเลยค่ะ คนส่วนใหญ่พอขอไปแล้ว แทนที่จะรู้สึกดี รู้สึกว่าได้รับแล้ว กลับไปโฟกัสที่ความขาดแคลน
เช่น ยังไม่ได้หรือเมื่อไหร่จะได้
ใช่ค่ะ หรือไปกังวลว่ามันจะมาได้ยังไง วิธีไหน การทำแบบนั้นเนี่ยมันเท่ากับเรากำลังส่งคลื่นความถี่ที่ขัดแย้งกับสิ่งที่เราต้องการอยู่
ก็เลยเป็นการสร้างแรงต้านไม่ได้อนุญาตให้มันเข้ามา
เป๊ะเลยค่ะ การอนุญาตที่แท้จริงมันคือการฝึกรู้สึกดี ฝึกจินตนาการถึงความรู้สึกตอนที่เราได้รับสิ่งนั้นแล้วจริง ๆ ฝึกให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้ความรู้สึกนั้นมันกลายเป็นความคุ้นเคยของเรา
แปลว่าการเป็นผู้สร้างอย่างจงใจเนี่ยไม่ใช่การพยายามไปบังคับความคิดตลอดเวลา
ไม่ใช่เลยค่ะ การพยายามควบคุมความคิดทุกอย่าง มันยากแล้วก็มักจะสร้างแรงต้านเพิ่มด้วยซ้ำ แต่มันคือการค่อยๆนำทางความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเรามากกว่า ค่อยๆชี้มันไปในทิศทางที่รู้สึกดีขึ้น ดีขึ้นทีละนิดทีละหน่อย
ค่อยๆ ขยับความรู้สึกไปทางบวก
ใช่ค่ะ ความคิดที่เราคิดซ้ำๆให้ความสนใจบ่อยๆ เนี่ย สุดท้ายมันจะกลายเป็นความเชื่อของเรา
อ๋อ ความเชื่อหลักๆ ของเรา
ค่ะ แล้วความเชื่อเนี่ยแหละ คือตัวกำหนดแรงสั่นสะเทือนหลักที่เราส่งออกไป แล้วก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาตามนั้น
แล้วถ้าตอนนี้เรารู้สึกไม่ดีเลยหรือสถานการณ์มันดูแย่แล้วครับ จะเริ่มยังไง
คำสอนนี้บอกว่าไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนณตอนนี้รู้สึกแย่แค่ไหน สถานการณ์เป็นยังไง เราอยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบเสมอที่จะเริ่มเปลี่ยนทิศทางได้ค่ะ
เริ่มได้เสมอ
เสมอค่ะ แค่เริ่มมองหาอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ เริ่มหันเหความสนใจไปจากสิ่งที่ไม่ต้องการ ไปสู่สิ่งที่ต้องการแม้จะเล็กน้อยก็ตาม นั่นคือการเริ่มต้นเปิดทางแล้วค่ะ
อืม ฟังดูมีความหวังและมีพลังขึ้นมาเลยนะครับ
ค่ะ มันคือการกลับมาสู่พลังภายในตัวเอง
งั้นสรุปได้ไหมครับว่า พลังที่แท้จริงในการสร้างชีวิตตามแนวคิดนี้ มันอยู่ที่ไหนกันแน่
อยู่ที่การเข้าใจก่อนเลยค่ะว่า เราคือผู้ส่งคลื่นพลังงาน ผ่านความคิดและความรู้สึกของเราตลอดเวลา แล้วก็อยู่ที่การใช้ความรู้สึกเนี่ยแหละค่ะ เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางที่ซื่อสัตย์ที่สุด
คอยบอกว่าเราจูนถูกคลื่นหรือยัง
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลย คืองานของเราคือการฝึกฝนศิลปะแห่งการอนุญาต ผ่านการจงใจเลือกความคิด หรือหามุมมองที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น รู้สึกสอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนา
การรู้สึกดีก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องความสุขส่วนตัว แต่มันคืองานหลักในการสร้างชีวิตที่เราต้องการเลย
ถูกต้องค่ะ การรู้สึกดีคือการอนุญาต คือการเปิดรับสิ่งดีๆ ทั้งหมดที่เราได้ขอไปแล้วค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ ชัดเจนมากๆ
ค่ะ
ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมมีคำถามเล็ก ๆ ให้ลองเก็บไปคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับ
ได้เลยค่ะ
ลองพิจารณาดูนะครับว่า วันนี้เนี่ยมีความคิดเล็ก ๆ อะไรบ้าง ที่เราพอจะปรับเปลี่ยนมุมมอง หรือเลือกโฟกัสใหม่ เพื่อให้รู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เราปรารถนาได้บ้างไหมครับ
อืม น่าคิดค่ะ
แม้จะแค่นิดเดียวก็ตาม แล้วถ้าเราทำได้จริง ๆ ความรู้สึกนั้นมันจะเป็นยังไง
ค่ะ ลองสัมผัสความรู้สึกนั้นดูนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ที่มาร่วมสำรวจแนวคิดที่น่าสนใจนี้ด้วยกัน
ยินดีค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ เราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ